สวัสดีครับ วันนี้ส่งงานเสียโกครับ ฟังเสียงครับ ฟังเสียงครับ ฟังเสียง เป็นยังไงบ้างครับเสียโก้สนใจไหมครับ
สุดยอดครับแสบดากเลยครับ
โอเคไหมครับ เจ้าภาพบ้านอลังเป็นยังไงครับ
สุดยอดครับสุดยอดมาตรฐานครับผม
โอ้แสบแบบไหมครับ โอ้วันนี้อาจารย์เหลื่อมก็มานะครับ อาจารย์อาจารย์เหลื่อมเป็นยังไงบ้างครับเสียงเสียง
โอ้สุดยอดเลยครับโอ้ยสุด
แสบแหลกไหมครับ เอาอีกไหมครับเอาอีกไหมครับ
ดากแสบ
ฝากไว้ด้วยครับคืนนี้พบกับหมอลำวุฒิชัยครับไผ่ครับ
ครับอันนี้ เพิ่นจะเอาอันนี้มาแทนครับ เอา ปอบ
ป๊อปบอกครับอู้ เอฟ ซี น้องป๊อปมา เจอกันครับหมดแรงครับ